สวัสดีครับ เจอกับลุงชัย ชาแนลอีกเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ทำคลิป นานแล้วครับ วันนี้ลงมาท้องนาครับ พามาดูข้าว ฝนก็ตกมั่งไม่ตกมั่งครับ ก็เขียวดีเหมือนกันครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ยไอ้ตัวที่แดงก็แดงอยู่นะครับ ตรงที่แดงก็แดง ไอ้ตรงที่เขียวก็เขียวอยู่ครับ ครับ นี่นาหนองครับ นาลุ่มนาลุ่มครับ เขียว สกี ตรงไหน แดงเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ครับ ตัวที่เขียวก็ปล่อยไว้ก่อน ใกล้ๆที่มันจะตั้ง ตัวเป็นกกเป็นกอ ค่อยเอาปุ๋ยมาใส่ ครับพาชมที่นาของผมครับ นาไม่เยอะครับ นาประมาณสามไร่ครับ นอกนั้นก็นาคนอื่นก็นาญาติญาติกันเป็นเครือญาติกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูข้างบนครับ ที่ดอนหน่อย ตัวนี้หวานทีหลังครับ หวานทีหลังตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ก็งามอยู่เหมือนกัน นี่หวานทีหลัง ประมาณนี้ครับ ท้องนาเย็นสบายครับ ฝนก็ตกเว้น วันสองวันก็ตกวันสองวันก็ตกบางทีก็เป็นอาทิตย์ เพราะว่า กลางเดือนมิถุนายนนี่ก็จะ ฝนทิ้งช่วงอยู่พักหนึ่ง เกือบเดือนเห็นเขาบอก จะตกอีกทีก็ ไปหาเดือนนู่นแหละ ครับ หาเดือนอะไรล่ะ กรกฎา กลางๆเดือนกรกฎา ฝนก็อาจจะทิ้งช่วง ตกก็ตกไม่แรงครับ ตกเป็นบางที่ นี่ข้างบนนะครับนี่นาดอน นี่ฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งทิศตะวันออก มันก็พอใช้ได้ครับ ไม่ถึงกับดี ไม่ถึงกับขี้เหร่ ครับผม เดี๋ยวจะไปเอาปุ๋ย มาหว่านอยู่ประมาณ กลางๆเดือนนี้แหละ กลางๆเดือนมิถุนา ชมนา คันนาก็รั่วเปล่าไม่รู้ แต่ยังไม่มีน้ำเลยดูไม่ออกครับ น้ำยังไม่มี มันยังแห้งอยู่ เห็นดินเห็นอะไรอยู่ กลัวอย่างเดียวกลัวหอยอะ หอยมันมากัดต้นข้าว หอยเชอรี่ครับแถวนี้ เยอะเลย พอมีน้ำมาก็มาเลย ช่วงนี้ยังน้ำไม่เยอะ ยังไม่มีน้ำ เพราะฝนยังไม่เต็มที่ยังไม่แรง ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ถึงกับงาม ไม่ถึงกับขี้เหร่พอดูได้ครับ ทุกปีก็พอได้กินครับ ครับ แค่นี้ก่อนครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ พี่ป้าน้าอาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมด้วยครับ คนทำคลิปจะได้มีกำลังใจทำคลิปมาให้ดูอีกครับ สวัสดีครับ